เริ่มจากความตั้งใจก่อนว่าพี่โน้ตอยากจะช่วยเหลือ
ครับ
เห็นปัญหาแล้วก็อยากช่วยเหลือ อันนี้คือ
ใช่
แบรนด์นี้คือพี่โน้ตเริ่มต้นตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นเรื่องของแบรนด์ด้วยตอนนั้นนะยังไม่ได้รู้เลยเคสว่ามันจะทำมาเป็นชื่ออะไรหรืออะไรยังไงครับรู้แค่ว่าเราได้รับการติดต่อมาจากทั้งในของทีมวิจัยมันเริ่มต้นมาจาก
อืม
มหาลัยสงขลานครินทร์
อืม
ครับมาเล่าให้เราฟังในเรื่องของการคิดค้นไฮโดรไลเสตโปรตีนจากพืชโดยเฉพาะจากถั่วเหลืองสำเร็จว่าคุณโตโน่สนใจที่จะมารับฟังไหม เขาใช้เวลาคิดค้นกันมาเกือบ10 ปีมันตรงกับความตั้งใจของเรา แล้วมันก็มีความบังเอิญที่มากกว่านั้น ที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้เชื่อในแบบของผมคือผมถือประโยคนึงเป็นสำคัญนะคือเรื่องของส่วนรวมมาก่อน แล้วมันก็เป็นความบังเอิญตรงที่ผมไปมหาลัยนี้ครั้งแรกครับ มันมีประโยคนึงที่เขียนไว้ว่า ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง มันดันรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมเรารู้สึกชอบประโยคนี้จังเลยแล้วมันก็ตรงกับ ในหลายๆอย่างที่เราทำมา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการว่ายน้ำการเก็บขยะ การ มาเป็นประธานสโมสรก็เลยสนใจแล้วก็ร่วม วิจัยแล้วก็ทดลองจนมากลายออกมาเป็น Elfer